ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันอีกแล้วนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับวันเกิดเหตุนะครับผู้เสียหายนะครับเขาขับรถยนต์มานะครับมาในตามทางปกติของเขานะครับตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนช่วงประมาณตี 5นะครับคดีนี้ครับผู้เสียหายนะครับขับรถเนี่ยชนท้ายรถหัวลากนะครับซึ่งเป็นรถยนต์บรรทุกเนี่ยครับเป็นเหตุให้รถยนต์เนี่ยนะครับได้รับความเสียหายนะครับโชคดีนะครับว่าผู้เสียหายนะครับซึ่งเขาเนี่ยขับรถยนต์มาชนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่ได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตนะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเพียงเล็กน้อยแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับรถยนต์ของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับชนเสียหายเนี่ยนะครับถึงขนาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องคืนซากเลยคดีนี้ครับรถยนต์ของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยนะครับทำประกันภัยไว้โชคดีนะครับก็รถเนี่ยของผู้เสียหายในคดีนี้มีประกันนะครับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับของรถของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับประเมินแล้วนะครับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยทำประกันภัยไว้เนี่ยมีทุนนะครับคุ้มครองเนี่ยในกรณีที่ทรัพย์สินเสียหายเนี่ยเป็นเงินจำนวน 1,50,000 บาทเลยนะครับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับประเมินแล้วนะครับค่าซ่อมเนี่ยต้องถึงกับคืนทุนเลยนะครับทางบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาเนี่ยได้คืนทุนเนี่ยให้กับผู้เอาประกันรถคันนี้นะครับแล้วก็เอารถเนี่ยคืนทุนเนี่ยให้กับผู้เอาประกันภัยในคดีนี้นะครับ 1,50,000 บาทแต่ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไปขายซากได้ซากรถเนี่ยขายได้ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับบริษัทผู้รับประกันภัยของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยต้องชดใช้เงินเนี่ยให้กับผู้เอาประกันภัยในคดีนี้เป็นเงิน 700,000 กว่าบาทเลยนะครับพอเขาเนี่ยชำระเงินให้กับผู้เอาประกันภัยไปแล้วนะครับเขาเนี่ยก็ได้มารับช่วงสิทธิ์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับในคดีแพ่งเนี่ยเป็นโจทก์นะครับฟ้องจำเลยที่1นะครับคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็ฟ้อง จำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นนายจ้างหรือเป็นตัวการที่ใช้จ้างวานเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นจำเลยที่2ในคดีนี้ด้วยแล้วก็รถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ทำประกันภัยไว้กับบริษัทผู้รับประกันภัยแต่ว่ามีทุนคุ้มครองเนี่ยนะครับอยู่ 400,000 บาทในส่วนของทรัพย์สินเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับซึ่งขับรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับไปจอดเนี่ยในช่องทางด่วนนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้สัญญาณไฟหรือสัญลักษณ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 61 เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับการที่จำเลยที่1นะครับละเลยนะครับแล้วก็ไม่รีบเคลื่อนย้ายรถนะครับไม่ได้จัดให้ทำแสงไฟนะครับหรือว่าสัญลักษณ์หรือเปิดไฟกระพริบต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้รถเฉี่ยวชนกันเนี่ยคดีเนี่ยครับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ชดใช้เงินเนี่ยค่ารถเนี่ยให้กับผู้เสียหายในคดีนี้แล้วเนี่ยเขาจะมาฟ้องนะครับกับจำเลยที่1แล้วก็กับจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นนายจ้างแล้วก็ฟ้องกับบริษัทผู้รับประกันภัยของรถยนต์บรรทุกหัวลากเนี่ยนะครับได้หรือไม่แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนเนี่ยให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 61 ก็วางหลักไว้แบบนี้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งนะครับในระยะไม่น้อยกว่า150 เมตรผู้ขับขี่นะครับซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหลทางนะครับต้องเปิดไฟหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดนะครับในกฎกระทรวงคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยฟ้องว่าเหตุละเมิดนะครับเกิดจากความประมาทของจำเลยที่1นะครับที่จอดรถในช่องทางเดินรถช่องทางด่วนซ้ายสุดนะครับโดยไม่เปิดไฟฉุกเฉินนะครับไม่แสดงเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณจราจรอื่นใดนะครับไว้บริเวณท้ายรถซึ่งตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 61 บัญญัติเอาไว้นะครับในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งนะครับในระยะไม่น้อยกว่า150 เมตรผู้ขับขี่นะครับซึ่งจอดรถในทางเดินรถนะครับหรือไหลทางต้องเปิดไฟนะครับหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงเมื่อจำเลยที่2นะครับมิได้นำสืบพยานหลักฐานใดนะครับที่จะแสดงให้เป็นไปตามข้ออ้างว่าจำเลยที่1นะครับได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ดังกล่าวแล้วรวมทั้งไม่นำสืบนะครับหักล้างให้เห็นได้ว่ายอเนี่ยนะครับกระทำผิดโดยมีส่วนประมาทด้วยเช่นไร กรณีนะครับจึงต้องรับฟังได้ตามที่โจทก์นำสืบมาทั้งหมดนะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดต่อโจทก์ในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับมายื่นฟ้องนะครับและขอแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวน 746,438 บาทแก่โจทก์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินนะครับ 719,815 บาทนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์คดีนี้ครับจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับจำเลยที่2ที่3นะครับให้การและแก้ไขคำให้การขอให้ยกฟ้องคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษานะครับให้จำเลยที่1และที่2นะครับร่วมกันชำระเงินนะครับ 503,870 บาท 50 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับของต้นเงินดังกล่าวนับตั้งแต่วันที่1มีนาคมพ.ศ. 2549 นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์โดยจำเลยที่3นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยในคดีนี้นะครับของรถยนต์บรรทุกพ่วงคันดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องร่วมรับผิดไม่เกิน 400,000 บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันที่1มีนาคมพ.ศ. 2549 จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์กับให้จำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาท
โจทก์และจำเลยที่2และจำเลยที่3เนี่ยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์คดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่1และที่2นะครับชำระเงินนะครับจำนวน 746,438 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินนะครับ 719,815 บาทนับถัดจากวันฟ้องนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จให้จำเลยที่3นะครับร่วมกันรับผิดความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ 400,000 บาทและค่ารักษาพยาบาลของนายยิ่งยศนะครับจำนวนเงินเนี่ย 6,865 บาทตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพ.ศ. 2535 รวมเป็นเงินนะครับ 406,865 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่1มีนาคมพ.ศ.
2549 นะครับจนกว่าจะชำระเสร็จให้จำเลยที่2และที่3นะครับร่วมกันชำระค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์แทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความให้ 3,000 บาทนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นจำเลยที่2เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเลยนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังเป็นยุติในเบื้องต้นว่าโจทก์นะครับรับประกันภัยค้ำจุนรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน4สบฤษีนะครับ5689กรุงเทพมหานครจากบริษัทไซแอนซิลนะครับสกินเซอร์วิสจำกัดมีระยะเวลา1ปีนับตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมพ.ศ. 2548 นะครับถึงวันที่2กรกฎาคมพ.ศ. 2549 รถคันนี้นะครับต่อมาเนี่ยเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนเป็นทฐานออ่าง5689กรุงเทพมหานครนะครับและโจทก์เนี่ยยังรับประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพ.ศ. 2535 ด้วยจำเลยที่1นะครับเป็นผู้ขับรถยนต์บรรทุกหัวลากนะครับรถพ่วงหมายเลขทะเบียนนะครับ 70-1574 นครปฐมในทางการที่จ้างของจำเลยที่2โดยจำเลยที่1นะครับเป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนของจำเลยที่2ในขณะเกิดเหตุและมีจำเลยที่3นะครับเป็นผู้รับประกันวินาศภัยนะครับเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2548 เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์บรรทุกหัวลากรถพ่วงคันดังกล่าวนะครับไปตามคำสั่งหรือได้รับมอบหมายจากจำเลยที่2นะครับมาตามถนนพหลโยธินขาออกจากทางด้านหลักสี่มุ่งหน้ารังสิตนะครับในช่องทางเดินรถช่องทางด่วนนะครับด้วยความประมาทของจำเลยที่1นะครับได้จอดรถยนต์บรรทุกหัวลากพ่วงดังกล่าวนะครับซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยขัดข้องเสียอยู่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเมอรี่คิงนะครับรังสิตตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะครับของวันดังกล่าวโดยจอดรถนะครับในช่องเดินรถช่องทางด่วนด้านซ้ายสุดติดกับขอบปูนนะครับกั้นระหว่างทางด่วนกับทางคู่ขนานโดยไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับและไม่แสดงเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณจราจรอื่นใดเนี่ยไว้บริเวณท้ายรถเพื่อให้ผู้ขับรถคันอื่นนะครับเห็นว่ารถเกิดอุบัติเหตุจอดอยู่กระทั่งนะครับเวลาประมาณ 5 นาฬิกานะครับของวันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2548 นายยิ่งยศเนี่ยนะครับขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับ4สบฤษีเนี่ยนะครับ 5689 กรุงเทพมหานครหรือพอนะครับ5689 กรุงเทพมหานครมาตามถนนในทิศทางเดียวกันเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งมีแสงสว่างไม่เพียงพอที่จะเห็นได้ในระยะไกลนะครับรถที่นายยิ่งยศขับเนี่ยจึงเฉี่ยวชนท้ายรถยนต์บรรทุกหัวลากพ่วงนะครับที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายนะครับและเป็นเหตุให้นายยิ่งยศเนี่ยได้รับบาดเจ็บต่อมานะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับและลงความเห็นว่าเหตุละเมิดดังกล่าวนะครับเกิดจากความประมาทของจำเลยที่1นะครับโจทก์เนี่ยนะครับในฐานะผู้รับประกันภัยนะครับได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยด้วยการคืนทุนประกันเนี่ยเป็นเงินจำนวน 1,050,000 บาทให้ผู้เอาประกันภัยนะครับและขายซากรถได้เป็นเงินนะครับ 337,050 บาทคงเหลือค่าเสียหายอีกนะครับ 712,950 บาทและจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับให้นายยิ่งยศให้แก่โรงพยาบาลปทุมเวช 6,865 บาทมีปัญหานะครับต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่2ว่าจำเลยที่1นะครับมิได้เป็นฝ่ายประมาทหรือไม่ข้อนี้นะครับโจทก์เนี่ยมีนายยิ่งยศเนี่ยมาเบิกความเป็นพยานนะครับในวันเกิดเหตุเนี่ยพยานขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับ4สบ4 5689 หรือทอเนี่ยนะครับ5689 กรุงเทพมหานครโดยเปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับเนื่องจากถนนยังมืดอยู่และไฟหน้ารถนะครับสามารถมองเห็นถนนได้ในระยะ 25 เมตรดังนั้นนะครับตามที่จำเลยที่2เนี่ยให้การต่อสู้และอ้างในฎีกาว่านายยิ่งยศนะครับมิได้เปิดไฟหน้ารถไว้ในขณะเกิดเหตุนะครับจึงทำให้ไม่เห็นรถของจำเลยที่2นะครับที่จอดอยู่นั้นเห็นว่านะครับคดีนี้ครับโจทก์ฟ้องว่าเหตุละเมิดเนี่ยเกิดจากความประมาทของจำเลยที่1นะครับที่จอดรถในช่องเดินรถช่องทางด่วนซ้ายสุดโดยไม่เปิดไฟฉุกเฉินไม่แสดงเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณจราจรอื่นใดนะครับไว้บริเวณท้ายรถซึ่งตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 61 บัญญัติไว้ว่าในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่นะครับจะมองเห็นรถที่จอดในทางเดินรถได้โดยชัดแจ้งในระยะไม่น้อยกว่า 150 เมตรผู้ขับขี่นะครับซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางต้องเปิดไฟนะครับหรือใช้แสงสว่างตามประเภทลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงเมื่อจำเลยที่2นะครับมิได้นำสืบพยานหลักฐานใดนะครับที่แสดงให้เป็นไปตามข้ออ้างว่าจำเลยที่1นะครับได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ดังกล่าวแล้วรวมทั้งไม่นำสืบหักล้างให้เห็นได้ว่านายยิ่งยศนะครับกระทำผิดโดยมีส่วนประมาทด้วยอย่างไรนะครับกรณีเนี่ยจึงต้องรับฟังได้ตามที่โจทก์นำสืบมาทั้งหมดนะครับจำเลยที่2เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดต่อโจทก์นะครับในความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ศาลอุทธรภาคหนึ่งพิพากษามานั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่2นะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษา ยืนนะครับค่านิชาธรรมเนียมชั้นฎีกาเนี่ยให้เป็นพับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4491/2558 นะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วแต่คู่กรณีนะครับบ่ายเบี่ยงหรือคู่กรณีนะครับพยายามเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้เรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บแล้วหรือไม่นะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีพรบหรือประกันภาคบังคับหรือไม่นะครับเราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วก็เราเนี่ยนอกจากจะทำประกันภาคบังคับแล้วหรือซื้อพรบแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันนะครับท่านเนี่ยแจ้งความประสงค์กับบริษัทผู้รับประกันนะครับหรือโบรกเกอร์ตัวแทนที่เขาขายประกันให้กับเรานะครับว่าแจ้งความคุ้มครองนะครับในส่วนของชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับก็วงเงินสัก5ล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเกร็ดสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือในบางครั้งนะครับท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ